ครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสลามไปซะแล้วนะครับ ก็วันนี้มีตู้ ใหม่ฮะตู้ใหม่ ตัวละครใหม่ฮะอันเบโดกับเซบาสเตียนนะฮะ แล้วก็ตัวละครเก่าของเรื่อง Overlord ยังอยู่เหมือนกันนะครับ ยังสุ่มได้แต่ว่าความน่าจะเป็นในการออกจะลดลงเหลือแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในการออก ก็เราจะมาสุ่มกันนะครับ อ่าอีกเหลืออีก ยี่สิบ ครั้งก็จะได้การันตี เอส พี ออกนะครับผม ก็จะสุ่มกันไป ก็เดี๋ยวเราไปสุ่ม สุ่มม่วนก่อนครับ เอาเป็นการันตีออกมัน ห้าสิบสาม ครั้งไป เอาได้ S สักตัวก่อนนะ เอาเลือกเอาชายครับผม
ให้มันชื่นใจ
นึกว่าจะมาเลยโถ่เอ้ย ต่อต่อครับผม จนได้ครับ จนได้ S ครับ หรือว่า เอส เอส เลยก็ได้ฮะ ข้ามมาข้ามไป
ต้องบอกว่าไม่ได้โลภ
ไม่ได้โลภครับ
แค่มีศรัทธา
มีศรัทธา
เออเรามีเราต้องมีศรัทธา
ศรัทธา ศรัทธาก็ไม่ช่วยครับจังหวะนี้ สามสิบไปแล้วครับผม ฮึบ โอ้โห สี่สิบแล้ว จะการันตีแล้ว มาแล้วครับผม ตัวสีทอง ไม่เป็นไร ในคุโรเอะครับผม ก็อย่างน้อยก็ตัวใหม่แหละนะ มันเป็นการบ่งบอกว่าเราจะได้ตัวใหม่ครับผม นะ สองที ออกเลยก็ได้นะ โอ้โห ก็เรทการันตีนะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะได้เป็นตัวไหนนะครับ แต่ ขออย่าซ้ำก็พอ อย่าซ้ำพอ
絵本読んでいたいのに。
เดี๋ยว ไม่ไม่ไม่ อันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่ ตกใจโถ่เอ้ย
ได้สอง
ナザリック地下大噴火守護者と
ปึ๊บ อู้ ได้เป็นอันเบโดครับผม
アルベド、御身の前。
มันหลอกมันหลอก
เฮ้ย ผมตกตกใจเลยตะกี้แบบ <laughs> อะไรทำไมอยู่เป็น เอส โอ้ย โดนหลอก เฮ้ย ก็เหลืออีกสามสิบก็สุ่มไปเลยแล้วกันสามเผื่อออกเผื่อออกครับผม เผื่อนะเผื่อผมว่าอาจจะไม่ ศรัทธาไม่เคยเชื่อได้ แต่เราก็ต้องมี
มีโฮปแล้วต้อง ต้องมีโฮปแล้ว
ครั้งสุดท้ายครั้งสุดท้าย อืม ไปเลย โอ้ย มาไหมเนี่ย อืม สุดยอดไปเลย ก็ได้คุโรเอะมาสองนะฮะ แล้วก็อันเบโดอีกหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราจะไปอัพกันก่อนนะครับ ก็เหมือนกันนะ อันเบโดก็จะสามารถเอามาเปลี่ยนเป็น ตัวหลักได้นะครับผม
おはようございます、リムル様。
โอไฮโยริมารุซะแล้วฮะ แล้วเดี๋ยวไปอัพตัวละครแล้วเดี๋ยวมาลอง skill กันให้ดูนะครับผม